กูไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูก็เพิ่งเข้าไปดูคลิปเหมือนกันปกติกูไม่ใช่เวลากูบ่นกูไม่ใช้คำหยาบหรอก แต่เฉพาะกับคนนะที่กูไม่ใช้คำหยาบแต่กับพวกมึงเนี่ย มันไม่ใช่คนไอ้เหี้ยมึงนี่มันทำเกินไปหรือเปล่าคนเราเหมือนกันนะเว้ยกูเข้าใจว่ามึงลงโทษมันในกฎระเบียบหรือมันอะไรก็ช่างอ่ะแต่การลงโทษอ่ะมึงลงโทษอย่างอื่นไม่ได้หรอกูไม่เข้าใจทำไมต้องทุบต้องตีวะมันกี่ครั้งกี่คนแล้วไอ้เหี้ยก่อนหน้านี้มันก็มีให้ดู ช้ำนงช้ำในตายมันก็มีแล้วมึงพ่อแม่ค่อยมาเป็นทหารนะเว้ยไอ้เหี้ยพอเป็นไงละกี่คนแล้วที่ตายพอโดนลงโทษอ่ะลงโทษอย่างอื่นไม่ได้หรอกูไม่รู้เลยไอ้เหี้ยมันเป็นกฎระเบียบแต่พวกมึงอ่ะมันทำเกินไปมันไม่ใช่คนแล้วไอ้เหี้ยมึงลองโดนบ้างไหมกูถามหน่อยดิ มึงจะเป็นทหารก็ช่างไอ้เหี้ยมึงก็เก่งเก่งได้แต่ในกรมอ่ะเก่งได้กับพวกมึงอ่ะที่มึงออกกฎระเบียบกันน่ะมึงยืนดูกันเฉยมึงลุมตีน้องเขาอ่ะมันเกินความเป็นคนแล้วกูพูดอ่ะ ทหารดีๆเขามีตั้งเยอะเขามีความคิดมีอะไรที่ลงโทษอีกเยอะ แต่การที่มึงลงโทษและถ่ายคลิปลงเนี่ย แล้วตีเขาแบบเนี้ยมันเกินคนเขาตายมากี่คนแล้วกับการลงโทษการซ้อมแบบเนี้ยมึงใช้หัวคิดไม่ใช่ใช้แต่กำลัง มึงทำอย่างนั้นน่ะพ่อแม่เขา ดูเขาเสียใจใครก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองโดนอย่างนั้นหรอก ไอ้เหี้ยมึงใช่มึงจะโลกสวยมึงจะเข้ามาด่ากูก็เข้ามาทหารคนไหนจะเข้ามาด่าก็มาด่าไอ้เหี้ยกูพูดด้วยความเป็นคน มันไม่สมควรทำอาจจะบอกว่าไอ้เหี้ยเวลาออกรบหนักกว่านี้อีกแค่นี้มึงทนไม่ได้เหรอแต่ถามหน่อยว่า บ้านเราเนี่ยไอ้เหี้ยคนไทยนะเว้ย อะไรมึงก็ทำให้มันแบบ อารมณ์อร่วยหน่อยทำก็ไม่ใช่แบบหวดเอาเป็นเอาตาย วิธีอย่างอื่นอ่ะลงโทษอ่ะ มันมีอีกเยอะมึงให้เขาแบกทรงแบกอะไรดิมันก็ยังดียังได้ความแข็งแกร่งในความอดทนแต่ไม่ใช่มึงมาลุมตีเขาอย่างงี้มึงนี่เก่งจังเลยไอ้เหี้ยลุมคนอื่นอ่ะเก่งแต่ในกรมเก่งแต่ในค่ายเนี่ยพวกมึงอ่ะกูดูสภาพเลยแม่งไอ้เหี้ยออกมาข้างนอกกูอยากจะรู้ได้เก่งงี้หรือเปล่ากูก็ไม่ได้มาท้าพวกมึงหรอกเพราะกูก็ไม่ได้เก่ง แต่กูก็ไม่เคยลุมคนไม่เคยทำคนไม่มีทางสู้ กูอยากให้มึงคิดมั่งใช้หัวคิดหน่อยไอ้เหี้ยไม่ใช่ตีตีเขาเอาตีเอา มึงถึงเป็นรุ่นพี่เหรอไอ้เหี้ยมึงทั้งกล้าตีเขาอย่างนั้นน่ะหัวหน้าแม่งก็ยืนเฉยปล่อยทำอ่ะ กูก็ไม่รู้ว่ากฎมึงเป็นยังไงอ่ะแต่กูรู้แต่ว่าการที่มึงทำอ่ะ คนไทยหรือคนหลายๆคนน่ะความเป็นมนุษย์ มันไม่มีใครรับได้หรอกไอ้เหี้ยมึงตีเขาอย่างกับหมูกับหมาไอ้ควย กูนี่แม่งไม่เคยพูดหยาบไม่อยากจะพูดหยาบเลยแต่สัตว์อย่างมึงไอ้เหี้ยกูไม่พูดดีเลยหรอก จำไว้เถอะพวกมึงอ่ะเก่งได้แต่ในนั้นแหละ กูดูแต่ละตัวเลยไอ้เหี้ยมึงลุมตีเขาอ่ะออกมาข้างนอกเนี่ยมึงกล้าตีอย่างงี้ไหม เข้าหลังอ่ะ ตีอ่ะคิดหน่อย เอาใจเขามาใส่ใจเราน้องมันเจ็บไหมมันทรมานไหมมันช้ำในไหมพ่อแม่เขารู้เขาจะเสียใจแค่ไหนความเป็นทหารใช่มันต้องอดต้องทน แค่นี้ถ้าทนไม่ได้ก็อย่ามาเป็นทหารแต่ถามความเป็นจริงไงเหี้ย มันเกินไปมันไม่มีใครรับได้หรอกกูก็รับไม่ได้ กูพวกมึงใช้หัวคิดมั่งไอ้เหี้ยไม่ใช้ใจใช้แต่กำลังทำร้ายคนไม่มีทางสู้อะทุยสถุน คนดีๆทหารดีๆเขามีเยอะ เขามีความคิดเขาลงโทษด้วยความคิดเขาไม่ได้ลงโทษด้วยแบบ กำลังแบบนี้มันกี่คนแล้วที่ตายไปอ่ะหัดมีหัวสมองมั่งไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นรุ่นน้องเขาไม่มีสู้มึงไม่ได้แล้วไงแต่ลองถ้าอยู่ข้างนอกดิแล้วถ้ามึงไม่ใช่รุ่นพี่ไม่เอารุ่นน้องกับรุ่นพี่มาเปรียบเทียบมึงกล้าตีมันอย่างนั้นมั้ยล่ะกูว่ามันก็สู้มึงอ่ะกูบอกไว้เลย แค่นี้แหละเหี้ย